เย็นนะซัดตลอดเลยนะ
แอร์รถพี่เนี่ยกับแอร์ของผมเนี่ย ไม่เย็นใช่ป่ะ ก็ลองมาแบกดูดิพี่ ร้อนจริงเมืองไทย เมษาด้วยเที่ยงเที่ยงบ่ายๆกล้ามากยืนกลางแดด ดวงอาทิตย์คุณกับผม เห็นดีกันแน่ผมบอกให้แป๊บหนึ่งอะ เดี๋ยวมีอูฐอะพี่เดินผ่านแล้วพี่ว่าร้อนจริงไหมตอนเนี้ย ร้อนนะพี่นะถึงอากาศจะร้อนไม่เคยกลัวเดี๋ยวเจอกัน นี่แหละ วิธีแก้ของผมไม่กลัวอยู่แล้วร้อนใช่ไหมพี่มายืนตรงนี้สิมาตากแอร์ด้วยกันพี่ ต้องกี่องศาพี่
เอาสักยี่ห้า
อะไรฮะ
ยี่ห้า
ยี่สิบห้ามันก็ร้อนอีกพี่ พี่ประหยัดไฟเลยไงเนี่ย
เย็นนะซัดตลอดเลยนะ
เย็นเลยพี่
เย็นเย็นเย็น
มีแต่คนมองพี่เห็นป่ะเขาชอบเราพี่โถ
ตัวจริง
อะไรฮะ
ตัวจริง
ยังมีชีวิตอยู่ครับ คุณพี่ แอร์รถพี่เนี่ยกับแอร์ของผมเนี่ย ไม่เย็นใช่ป่ะ ก็ลองมาแบกดูดิพี่
ไม่เย็นเลยเนี่ย
เนี่ยผมเย็นจนหลังจะหักอยู่แล้วพี่ พี่ฮะฝากเปิดวาร์ปหน่อย
ป่าไหนป่าไหน
Facebook นะฮะป่าไนท์ยังโสดอยู่
อ่าป่าไหน ป่าไหน ป่าไหนเฮบูบอยเลย โอเคป่าไหนเฮบูเฮบูบอย
ป่าไนท์เอบูบอยโอเคโคมโคมโคม
แต่ดูปุ๊บ
หวัดดีพี่ ร้อนไหมเนี่ย ร้อนไหม จะตากแอร์ไหมครับผมมองกันใหญ่เลยดูดิ อยากได้ไงอยากเย็นอยากได้เอาดู เอาดู <laughs> ดีกว่าเยอะ มีลมเย็นนี่ ร้อนไหมเนี่ย จะปรับให้ สิบเจ็ดองศา
เดี๋ยวขยับรถก่อนพี่
ได้ไปเลยไปเลย เออ ได้เลย ขนาดไหนเนี่ย อ่ะไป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 เออ เออ อากาศข้างนอกร้อนจริงๆอ่ะ
ช่วยไหมเนี่ยสิ่งประดิษฐ์เราเนี่ย
ช่วย ช่วยพาผมเนี่ยไปหาหมอหน่อย หลังจากหักแล้วตอนเนี้ยไปกลับบ้านกันดีกว่าพอแล้ว หากันเยอะแล้วพอแล้ว
เป็นไง
หนักเลยดิอากาศข้างนอกยังหนักเลยอ่ะ
ร้อนนะดิ
สี่สิบกว่าองศาแล้วตอนนี้เมืองไทย
โอ้โห
แต่ว่าก็น่าแปลกอยู่ที่พี่เกมนะพอกลับเข้ามาในบ้านเนี่ยเย็นขึ้นนะเนี่ย
เย็นดิล่าสุดช่างเราเพิ่งมาเปลี่ยนหลังคาใหม่ให้คุณไง
เฮ้ย
เออ
บูสโคปใช่ป่ะเนี่ย
ใช่บูสโคปแซก
เย็นขึ้นจริงๆด้วยนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าที่บ้านของผมนะครับเย็นขึ้นได้เยอะขนาดนี้นะฮะก็เพราะผมใช้แผ่นเมทัลชีตนะครับของบูสโคปแซกนั่นเองนะครับของเขาดีจริงๆครับเย็นเลยนี่ มั่นใจได้ทุกบ้านเลยนะครับ เพราะทาง BlueScope Zacs เขาเป็นบริษัทที่มีประสบการณ์มาอย่างยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อย ปีเลยนะครับ อีกทั้งเมทัลชีต BlueScope Zacs เขายังใช้วัสดุคุณภาพสูง ที่มี Cool Coating Technology ที่ช่วยสะท้อนความร้อนทำให้บ้านของคุณนั้นเย็นขึ้นได้สูงสุดถึง สี่ องศาเลยนะครับ อีกทั้งยังช่วยประหยัดค่าไฟได้อีกด้วย แถมล่าสุดนะครับเขายังขยายการรับประกันให้สูงสุดถึง สิบห้า ปีเลย เรียกได้ว่าเมทัลชีต BlueScope Zacs คุ้มครบมหาชน confirm จริง ๆ ครับ